สวัสดีนะคะ วันนี้สายๆหน่อยค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่พลังใจสดใหม่นะคะ เติมวันสวยด้วยกำลังใจค่ะ วันนี้คุณทำอะไรอยู่คะ เป็นอย่างไรบ้าง สุขภาพแข็งแรงดีไหม รู้สึกดีใจนะคะ ที่ทุกคนปลอดภัย และทุกคนยังมีความสุข ถ้าทุกคนมีความทุกข์ ลองมาฟังนะคะ หรือแม้แต่คุณไม่มีความทุกข์ คุณก็ฟังได้นะคะ แล้วคุณก็จะสามารถนำสิ่งนี้ ไปนะคะ แล้วก็ไปหนุนใจคนอื่นนะคะ ไปให้กำลังใจคนอื่นต่อได้นะคะ วันนี้ค่ะ มาถึงนะคะ EP ที่ 10 แล้วล่ะค่ะ หัวข้อดีมากๆเลย ทุกคนที่นี่เคยพลาดล้มบ้างไหมคะ เคยล้มกับเรื่องใดๆบ้างไหม เขาบอกว่า มีประโยคอยู่ประโยคนึงนะคะ บอกว่าคนที่ล้มลงในวันนี้อาจจะมีความรุ่งเรืองในอนาคตรออยู่ข้างหน้า ถ้าเขาลุกขึ้นอีก ดิฉันหวังนะคะว่าคุณจะไม่ใช่คนที่ล้ม ถ้าคุณล้มลงอยู่ คุณฟังนะคะ แล้วขอให้คุณมีกำลังขึ้นที่จะลุกขึ้น แต่ถ้าคุณเคยล้ม ดิฉันเชื่อเหลือเกินค่ะวันนี้จะมีความเห็นด้วยอยู่หลายๆประการ และยินดีมากๆที่วันนี้คุณลุกขึ้นใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ชีวิตยังมีความยืนยาว เพราะฉะนั้นจะต้องเจออะไรอีกเยอะมาก แต่ถ้าคุณเคยล้ม คุณลุกขึ้น และถ้ามีเรื่องที่ต้องทำให้คุณล้มอีก คุณก็จะลุกขึ้นได้อีก ดิฉันก็เป็นนะคะ ไม่มีใครที่วิเศษวิโส แต่ว่าถ้าเราหนุนใจกัน แล้วก็ฟังกัน แล้วก็ให้กำลังกัน ก็จะทำให้เราไปต่อได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะคะ ก่อนอื่นเลยขอบคุณนะคะ หนังสือ Pocket Book ที่ดิฉันได้นำมานี้เป็นหนังสือที่เขียนโดยท่านอาจารย์ธงชัยประดับชนานุรัตน์ค่ะ ท่านเขียนไว้ และเป็นเรื่องที่มีประโยชน์มากๆ เมื่อนำมาอ่าน แล้วก็แชร์ใคร่ครวญไปด้วยกันนะคะ EP ที่ 10 วันนี้ เรื่องเกี่ยวกับล้มแล้วลุกค่ะ คนไม่เคยล้ม ก็คือคนที่ไม่เคยเดิน ใช่นะคะ เด็กๆเนี่ยไม่ล้มนะคะ เพราะก็นอนเลยอะค่ะ แต่คนที่เดินเท่านั้นที่จะล้มได้นะคะ เพราะฉะนั้น คนที่เดินมักจะต้องล้มทุกคนใช่ไหมคะ การล้มอาจจะมาจากหลายสาเหตุ 1 อาจจะเป็นเพราะเจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้ค่ะ หรืออาหารเป็นพิษ ทำให้สิ้นเรี่ยวแรง หรือใช้กำลังมาก เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจนต้องล้มลง คุณมีอาการพวกนี้หรือเปล่า เคยเป็นไหมคะ บางทีคนเราอาจล้มลงทั้งๆที่แข็งแรงดี โอ้อันนี้ ดิฉันคิดว่า เป็นเรื่องที่ต้องขยายต่อค่ะ แข็งแรงดีแต่ก็ล้มนะคะ โดยไม่ได้ขาดอาหารและไม่ได้เหนื่อยล้า แต่ที่ล้มลงเป็นเพราะไปสะดุดสิ่งที่เป็นอุปสรรค อุปสรรคมีเยอะจริงๆนะคะ ในโลกนี้ ถ้าเราใช้ชีวิตที่ไม่ใคร่ครวญดีๆ สิ่งเหล่านั้นจะเป็นอุปสรรคและถ่วงเราและดึงเราให้ล้มได้นะคะ เมื่อสิ่งเหล่านั้นนะคะทำให้เราล้ม บางทีนะคะ ยืนอยู่แบบล้มหัวกระมำไปเลยนะคะ ด้วยเรื่องของ การกระทำให้ล้มนะคะ แต่ที่ร้ายกว่านั้นก็คือมีบางคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ คู่อริที่จงใจวางแผน อันนี้ก็เป็นนะคะ เป็นเยอะมากๆด้วยในสังคมเรานะคะ และเขาก็ลงมือกระทำให้คนหนึ่งต้องล้มลง ด้วยผลประโยชน์อะไรก็ตาม ถ้าเราเป็นเหยื่อที่ถูกผู้อื่นกระทำให้ล้มลง จงรวบรวมกำลังลุกขึ้นใหม่อีกครั้งนะคะ จงรวบรวม กำลังลุกขึ้นใหม่อีกครั้ง เพราะว่าถ้าหาก ยังไม่ยอมลุกขึ้น หรือไม่รีบลุกขึ้น เมื่อมีการกระทำให้ล้มลง รวบรวมกำลังตั้งสตินะคะ เรารีบรีบด่วนเลยที่จะลุกขึ้นให้ได้ อย่าจมอยู่นะคะ อย่าอยู่กับที่ อย่าล้มแล้วก็ แหมะอยู่กับที่นะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะอาจจะมีผู้อื่นที่ตามหลังมา ก้าวข้ามศีรษะเราไป ดีไม่ดีนะคะ อาจจะถูกผู้มาทีหลังเนี่ยมองไม่เห็นค่ะ บางครั้งเขาก็มองไม่เห็น เขาก็อาจจะกระโดดข้ามเรา แต่ว่าถ้ามันล้ม ถ้ามันข้ามไม่พ้นนะคะ มันก็อาจจะเหยียบลงบนเรา ก็กลายเป็นว่าเราเจ็บซ้ำสองเลยนะคะ ทีนี้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องไม่ อยู่กับความอ่อนแอตรงนั้น โดยการให้ตัวเองล้ม ล้มหน้าที่นี้หมายถึงว่าการล้มอยู่กับที่ด้วยอุปสรรค หรือการกระทำจากผู้อื่น ให้เจ็บปวด เจ็บใจ หรือทำให้เราเสียหาย หรือทำให้เรานั้นท้อถอย หรือทำให้เราสิ้นหวัง หรือทำให้เราหมดกำลังใจ หรือจะเป็นการ ทำร้ายหักหลังนะคะ หรือการทำอะไรก็ตามค่ะ ที่ทำให้เรานั้นหมดท่านะคะ ไปต่อไม่ได้ อยู่กับที่อ่อนแอ หลายๆอย่างที่เกิดขึ้น เราจะมักชินกันกับเหมือนกับเป็นคู่อะไรนะคะ คู่ค้า คู่ partner หุ้นส่วนนะคะ ทำร้ายกันโกงกัน หรือจะเป็นด้านความสัมพันธ์ของหนุ่มสาว อกหัก รักคุดอะไรพวกนี้ เราทำให้เหตุการณ์เหล่านั้นทำให้เราไปต่อไม่ได้ เราอาจจะพลาดอกหักจากสิ่งที่เสียใจ อกหักก็มีเสียใจก็มีจากสิ่งที่เราคาดหวัง แต่ไม่เป็นไปตามที่เราตั้งใจ ธุรกิจนะคะ เหมือนตอนนี้ ธุรกิจที่เราวางแผนไว้ เราตั้งใจที่จะทำ แต่ว่าไปต่อไม่ได้ เราสะดุด เราล้มลง เราอยู่ อย่าให้เราจมอยู่กับที่ แล้วก็ แช่ตัวเองอยู่กับที่เหล่านั้นนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เรานั้นยิ่งสาหัสไปกว่าเดิม ด้วยเหตุนี้เมื่อเราล้มลงด้วยสาเหตุใดๆก็ตาม อย่าให้เรานอนแช่นะคะ ไม่แช่แน่นิ่งนะคะ เพราะการทำอย่างนั้นจะไม่มีอนาคตไม่มีประโยชน์ค่ะ ดิฉันอยากให้คุณนะคะมีกำลังใจแล้วใคร่ครวญถึงสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วรับความจริงนะคะ แล้วก็หาวิธีการ แล้วหาประโยชน์จากเหตุการณ์เหล่านั้น เพื่อที่จะมาช่วยพยุงและสร้างเราให้ลุกขึ้นนะคะ มีกำลังใจ เริ่มต้นใหม่และทำสิ่งใหม่ที่เราจะลุกขึ้นใหม่ หนังสือสุภาษิตเขียนไว้ว่า หนังสือสุภาษิตนี้เป็นหนังสือที่เขียนโดยเป็นพระวจนะนะคะของพระเจ้าที่เขียนไว้นะคะ ในพระธรรมสุภาษิตเราจะเรียกว่าพระธรรมสุภาษิตนะคะ บอกว่า คนชอบธรรมล้มลง7ครั้งแล้วลุกขึ้น ถ้าคุณเป็นคนชอบธรรม คุณไม่ได้เป็นคนร้าย คุณไม่ได้เป็นคนที่เลว คุณไม่ได้เป็นคนที่ผิดพลาด คุณไม่ได้เป็นคนที่ ทำทุกบางอย่างผิด แต่คุณโดนกระทำหรือคุณเข้าไปอยู่ในกระบวนการที่เสี่ยงหรือถูกทำร้าย คุณไม่ใช่คนที่ต้อง จมอยู่กับสิ่งนั้น คุณเป็นคนดีได้ และคุณเป็นคนชอบธรรม และคุณเป็นยืนในความถูกต้อง คุณต้องลุกขึ้นนะคะ อาจารย์ได้ทิ้งท้ายไว้ว่า อาจารย์ก็ไม่อยากที่จะถาม หมายถึงว่าท่านอาจารย์ที่เขียนหนังสือนะว่าคุณล้มลงมาแล้วกี่ครั้ง แต่อาจารย์ขอถามว่าคุณลุกขึ้นมากี่ครั้งที่คุณล้ม อาจารย์ไม่ได้ถามนะคะว่าคุณล้มมาแล้วกี่ครั้ง แต่อาจารย์อยากถามว่า คุณลุกขึ้นมาทุกครั้งที่คุณล้มหรือไม่ เราอาจจะต้องล้มอีกหลายๆครั้งนะคะ และถ้าหากว่าเรามองย้อนไป เราเคยล้มกับเหตุการณ์บางอย่างมาเยอะมาก แต่เราก็ลุกขึ้นมาได้ ถ้าวันนี้คุณล้มอยู่ กับด้วยเรื่องสิ่งใดๆก็ตาม คุณจะต้องลุกขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ว่าคุณจะเสียอะไรไป แต่คุณมีชีวิต เมื่อคุณมีชีวิต คุณจะต้องสร้างมันขึ้นใหม่ได้ เพราะว่าวันที่คุณมา คุณก็ไม่ได้เอาอะไรมา อย่าไปยึดแล้วก็เอาตัวเองติดอยู่กับเรื่องนั้นแล้วลุกขึ้นไม่ได้นะคะ คุณต้องลุกขึ้นมานะคะ เพราะไม่ว่าคุณจะล้มมาแล้วกี่ครั้ง ตราบใดที่คุณยังมุ่งหน้าเดินต่อไป คุณจะก้าวไกล คุณจะก้าวไกลกว่าจุดที่คุณเคยล้ม มาแล้ว และเดินเข้าใกล้ความสำเร็จมาก ยิ่งกว่าเดิม นะคะ อีกครั้งหนึ่ง เพราะไม่ว่าคุณจะล้มมาแล้วกี่ครั้ง ตราบใดที่คุณยัง มุ่งหน้าเดินต่อไป คุณจะก้าวไกลกว่าจุดที่คุณเคยล้มมาแล้ว และเดิน เข้าไป สู่ความสำเร็จมากกว่าเดิม จริงไหมคะ ขอให้ทุกคนมีกำลังใจแล้วขอให้ทุกคน ลุกขึ้นนะคะลุกขึ้นดิฉันก็ เกือบเกือบล้มอะค่ะแต่ก็ต้องลุกขึ้นนะคะแล้วก็ไปต่ออะไรที่มันเยอะเกินตัดออกไปเลยค่ะตัดออกไปเลยนะคะตัดออกก่อนแล้วอยู่แบบเบสิกก่อนมีชีวิตนะคะมีสติปัญญาแล้วทุกอย่างจะกลับมาได้แน่นอนถ้าสิ่งไหนที่มันมากเกินไปไม่ต้องห่วงไว้ค่ะไม่ต้องห่วงนะคะพวกหนี้ทรงหนี้สินอะไรเงี้ยปล่อยไปเลยค่ะปล่อยก่อนให้เขายึดยึดยึดไปเลยเราจะได้เบาแล้วก็ลุกขึ้นง่ายขึ้นนะคะแต่ถ้าเราไม่ยอมเราห่วงไว้เรายังยึดติดบางทีเราก็ลุกขึ้นลำบากจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นอะไรที่สำคัญต่อชีวิตนั่งลิสต์เลยค่ะ1 2 3 4เป็นแค่ขอให้เหลือแค่ปัจจัยค่ะอาหารเสื้อผ้ายารักษาโรคที่อยู่อาศัยอะไรพวกนี้ก่อนนะอย่าคิดถึงขนาดเรื่องอื่นๆที่มันเยอะเกินไปขอให้คุณมีกำลังใจขึ้นนะคะหวังว่าคลิปนี้จะให้กำลังใจกับคุณและขอให้คุณเดินต่อได้เราจะเดินไปด้วยกันนะผู้พูดเองก็ไม่ได้มีอะไรที่ดีกว่านะคะแต่ที่ ต้องการจะสื่อวันนี้ก็คือ ในเมื่อเราเป็นผู้ประสบภัยเหมือนกันเพราะฉะนั้นขอให้เรานะคะใช้สติปัญญาเนี่ยที่จะหนุนใจกันแล้วก็บอกกันและ สื่อสารเคล็ดลับต่อกันเพื่อเราจะไปต่อได้ค่ะดิฉันหวังว่าทุกคนจะมีกำลังขึ้นนะแล้วขอให้สู้นะคะอย่าท้อถอยนะขอให้มีกำลังใจขอมอบกำลังใจนี้ให้และขอให้ทุกคนไปต่อได้และเราจะไปด้วยกันค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ